สวัสดีจ้าแม่ติ๋ม
ดีค่ะ
ถึงแล้วถึงหลังเวทีแล้ว
อัน
<coughs> แดดฮ้อนบ่
แดดร้อนเขาในเต็นท์พี่น้อง ทาน
อืม
พาลูก เดี๋ยว น้องเฮ็ดธุระแล้วก็สิ มาหัดรำแล้วก็เลยบอกว่า
คุยกันแล้วใช่ไหม
น้องฮักแพงอันเฮ็ดอัน ธุระแล้วค่อยเข้ามาหาแม่เลยก็เลยว่า
ตอนนี้แม่ติ๋มมาทำอะไรเนี่ย
เฮ็ดมาลัย เฮ็ดมาลัยให้
ฮะ ไอ
เซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์อ่ะ
เออ ไอฮักแม่ติ๋ม
เออ
ไอฮักแม่ติ๋มฝาก
เซอร์ไพรส์ผู้ใดกะแต่เบิ่งเอาแม่
มาให้เป็นมาลัยเซอร์ไพรส์บ่เออ
แม่นมาลัยเซอร์ไพรส์ บ่บอก
<laughs> จากไอฮัก <laughs>
คันบอก ขอบคุณอันอ้ายชายเลาหลายๆ พี่ผู้สิทธิ์เนาะ
อืม
อันโอนมาลัยมาเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เทิงแม่ติ๋ม เซอร์ไพรส์เทิง บ่บอก
<laughs> อะไร
บ่บอกปล่อยให้งง
เอออ่ะกำลังเฮ็ดนะเฮ็ดไป
แล้วก็ขอบคุณลูกฮักอยู่เกาหลีนำพร้อม
ลงหักเกาหลีด้วย
โอนมาลัยมาให้แม่ติ๋ม โอ้ยให้ได้กลับคืนไป ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ให้เจริญรุ่งเรืองให้มีแต่ แนวดีๆเข้ามาในชีวิต ขอบคุณหลายๆที่โอนมาลัยมาให้
เนี่ย
ขอบคุณที่ support แม่เนาะให้กำลังใจแม่
ตั้งใจแท้
มันบ่แม่นตั้งใจเด้มันบ่เห็นหุงเด้เลยนี่มันใส
<laughs>
ตาผู้เฒ่าเนาะ
เออ เสียบเสียบไป <laughs> เสียบไป <laughs> เออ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 
ดีตัวหันบ่ได้ใส่แว่นตาเด้ล่ะว่าบ่เห็นหุง
ปาดเอาปูนเนาะ
เอาปืน
ปูนเป็นพื้นปูนซีเมนต์มาเนี่ย
รถบัสจอดอยู่ไกลเด้ไอ้แอดว่า
บ่
อันมาจองที่ตั้งแต่เช้า
อืมจองที่ไว้นี่กลางเต็นท์เนี่ย
กลางเตียง
คันบ่จองมันบ่มีหม้องอยู่ตัวนี้
ให้ค่ากาแฟเพิ่น100อยู่ว่าหั่น
อืม
บ่ได้ให้โดนแล้วพิเศษ ให้จ้างก็จ้าง จ้างลูกฮัก ยกเต็นท์มากางให้แล้วก็การลุงกะล่างอิหยังลูกก็สิยกมาให้ บางหันก็เลย ให้ค่ากาแฟเพิ่น
<laughs>
100
เงินจ้างต่างหากเงินให้พิเศษต่างหาก
จ้างต่างหาก ก็ให้เรื่อยอยู่ว่าหันบ่ได้ให้หลาย
อืม
มื้อนี้ ส่งหมานแหน่ก็เลย
อืม
ได้ขี่ช้างมื้อนี้
เออ
ใบเขียวก็เลยกลายเป็นใบสุก คันมื้อใดให้ใบเศร้าแสดงว่ามันบ่สุก
<laughs>
<laughs>
เออ แล้วผู้ใดสิเป็นคนนั้นเย็บมาเลยเนี่ย
นะ เอามีอยู่
เอาแต่
อะไร
<laughs> เย็บเป็นบ่
ผู้เว้าอยู่หั่นละ
<laughs> เย็บเป็นบ่เนี่ย
บ่แล้ว
<laughs> เออ
นี่ล่ะแม่ติ๋มตาย คันแม่นไฮโลก็ตายต่ำพี่น้อง
เออ
เออ
เพราะว่าเย็บบ่เป็น
เย็บบ่เป็นเย็บบ่ได้บ่ อันดอกจ้อยๆมันใส่ถือแค่บ่
ไม่เป็นไรใส่ไปเลยถูกอยู่เออนั่นแหละ ป๊าดฮ้อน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 เต้น ลมบ่เข้า ลมเข้าอยู่แต่ว่าลมฮ้อน เออแม่ติ๋มถนัดใส่ถุงสิล่ะ <chuckles>
น้องฮักแพงเขามาก็สิได้ มื้อนี้มาตะเวน เพื่อที่ว่าสิได้มาหา คันไปภาคอีสานนั่นเวลาหลายแฮง
เวลาหลาย <chuckles>
ข้อยบอกเลยว่าน้องต้องรำเป็น น้องต้องรำเป็น ฟ้อนเราก็มีพื้นฐานน่ะเราโอ้ เราฟ้อนท่านำหมู่ได้เด้อน้องฮักแพง
เออมื้อแรกมื้อสองฟ้อนบ่ทันได้เนาะเห็นมื้อคืนนี่ฟ้อนได้
ป้า แม่ติ๋มงงเลย
<coughs>
เอาคือเก่งแท้เด็กน้อยเนาะมันมีพื้นฐานอยู่แล้วเออเขามีพื้นฐานอยู่แล้ว
คือมีพื้นฐานอยู่แล้วไงเออ มีพื้นฐานอยู่แล้วแล้วก็ใฝ่เรียนรู้ใจเอาเก่ง
ฟ้อนงามจ้อยเด้พี่น้อง ไปเบิ่งเด้ออันนั้น ย่ามมัน อัน
ตอนเต้ยลาใช่ไหม
น้องออกหน้าเวทีแม่นตอนเตยล่า
อันนี้แนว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 ฟ้อนนี่
ฟ้อนท่าได้คัก
อ่า
ผู้ลางคนยังฟ้อนยังบ่ทันได้ถือหมู่ก็มีเด้
<chuckles>
แต่ว่าน้องฮักแพงเขามาเราฟ้อนเรามีพื้นฐาน น้องเก่งอยู่พัฒนาการดีมากเก่ง
อืม
เก่งแล้วก็ ยามยิ้มยามหยังเราเป็นคนยิ้มง่ายยิ้มง่าย พัฒนาการของน้องโอเค
วันนี้ถ้าเวลาน้อยถ้าไม่มีคลิปสอนรำก็ถ้าเบิ่งบัดเราสิขึ้นเวทีเนาะบัดน้องแต่งหน้าแต่งชุดเดี๋ยวแม่ติ๋มไปถ่ายให้เบิ่ง
แม่น ใช่เก่า
โอ้คือเก่งแต่ว่าเทิงเว้าเทิงเสียบ ได้ คือตุดยอดแต่ว่า
โอ้ย
<laughs>
พอได้ค่าน้ำมัน
อืม
ครับ
เอ้ยตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจทำอะไรเซอร์ไพรส์วันนี้ตึ๊ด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 
มนต์เสียงสองอี
เออ เออ
สีเสียงเศร้า
เออเออไปไปไป
กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง
อืม
ล นุ่มไดโนส่งเสียงโซ มาเข้า คลึง
เออไปไป
ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์
เออ
คนสี สอง
เอออันนี้น้องก็ทำได้นะ <chuckles>
ได้ พัฒนาไปเรื่อยนะ
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยเป็นค่อยไปเฮาสิไปกรอก ข้อมูล เทิงลำเพิ่นเทิง ลำ อันล่าเทิงอัน บ่ได้เด้พี่น้องมันต้อง
อืม
เทียละหน่อย เขาสิได้บ่พะวง มื้อนี้เอาโจทย์เพลงนี้เด้อมื้อนี้ สำหรับก่อนลำเพิ่น แม่ติ๋มก็สิหัดอยู่ มี FC เพิ่นแนะนำมา แนะนำมาว่าอยากให้น้อง อันหัดก่อนน่ะนะ
หัดก่อนลำเพลินบ่
ก่อนเจ้าพ่อพระลานชัย
อ๋อ
เดี๋ยวแม่ติ๋มสิ ไปทำการบ้านซะก่อน ไปเบิ่งต้นตำรับพระเจ้าซะก่อน
<chuckles>
เพราะข่อยก็บ่เคยว่าจักเที่ยก่อน
<chuckles>
มีแต่ น้องลุงก็ว่าน้องลุงลุงนภา บ่เคยว่าแล้วว่ามวนจะได้ โอ้ย โอ้ย
โอ้โอ้ย
ไป ข่อยได้ซ้ำนี้
<laughs> ป๊าดคือใส่เก่งแท้ปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
ข่อยได้ซ้ำนี้ และวาสนา น้องสิ้นเงิน
เออเออเออ เอาปิดคลิปไปแน่บัดทีเนี่ย
และมือนั้นนั่งยืนให้อยู่ริมบึงพระลานชัย
เอา ไปหยังคือไห้
ที่น้ำอ้อมกอแก้ว
ไปหยังแล้วคือไห้
เอา ออกจากน้ำบ่ได้เด้มันเป็นเกาะ
<chuckles> อ๋อบ่
น้ำท่วม
เออเออเอาว่าไปเออเออเอาไปว่าไปเอาปิดคลิปไปหน่อยแล้ว
เราเลยยืนให้ คลิปนี้กะ รอน้องฮักแพงมาซ้อมรำกับแม่ติ๋ม
แต่ว่าถ้าเวลาน้อยก็อาจจะบ่ได้ซ้อมก็
อาจจะบริซ้อม
ถ้าไปถ่ายตอนแต่งหน้าแต่งตาแต่งชุดเออ
แล้วแต่สถานการณ์หรอก เบิ่ง ผู้เฒ่าไปก่อน
อืม อืมผู้เฒ่า
เบิ่งแม่ซะก่อนค่อยไปเบิ่งลูก ตอนนี้กำลังทำอะไรเซอร์ไพรส์ใครก็ไม่รู้
เสื้อไผ่ไผน้อผู้ใดสิเป็นผู้นั้น
บ่รู้ผู้ใดเนาะสิเป็นคนโชคดี
ข่อยหรือเปล่าวะ <laughs> โอเค
<laughs>
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ
จุ๊บจุ๊บ
ขอบ